อีกวันหนึ่งที่อยากจะบอกกันเผื่อใครไปเที่ยวที่ไหนมีความประทับใจอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เรารักคนที่เราคิดถึง
อืม
วันนี้แนะนำให้ไปที่ไปรษณีย์
ค่ะ
เพราะว่าเขามีกิจกรรมวันไปรษณีย์โลก
ทำไม
โอ้กิจกรรมนี้มีอะไรบ้างคะคุณ
มีไปรษณียบัตรแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเขาจะแจกแบบนี้ ทุกคนที่ไปคนละ1ชุดเพราะคิดถึงจึงส่งโปสการ์ดแนะนำให้ทุกคนถ่ายทอดความรู้สึกผ่านทางการเขียนนี่แหละส่งให้กับคนที่เรารักคนที่เราคิดถึงได้เลยฟรีนะคะคุณผู้ชมไปที่ไปรษณีย์ได้เลยทุกแห่งนะคะเป็นวาระครบรอบ130 ปีกิจการไปรษณีย์ไทยที่สำคัญ Limited Edition ด้วยนะคะไปร่วมกิจกรรมนี้เยอะๆส่วนคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่ชมเช้าข่าวชัดนะคะทราบเรื่องนี้แล้วอยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางไปรษณีย์รวมถึงของรายการเราด้วยนี่เลยโทรศัพท์เข้ามาค่ะโทรมาหาเรานี่แหละบอกรักบอกคิดถึงเราและคุณผู้ชมจะได้ ออมสิน5สีนี้ไปเลย5 สี5ชิ้นเนี่ยคือเป็น1ชุดนะ
อืม อ๋อ1ชุดเหรอคะ
คุณผู้ชมได้ไปเลยทั้ง5กระปุกแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องตอบคำถามใดๆโทรมาแจ้งความจำนงว่าอยากได้ต้องการ 026161880 ถึง 1 เท่านั้น ก็จะได้สิทธิ์ทันที
นี่อะไรคะคุณเขียนหาใครอยู่
ดิฉันเขียนหาคนที่ดิฉันรักค่ะ
ขออ่านชื่อหน่อย
คุณแม่เหรอ
ไม่ได้
ได้ไหม
คะ
ค่ะใครได้รับก็คนนั้นใครได้รับก็คนนั้นล่ะค่ะนะคะโปสการ์ดนี้
คุณแม่ใช่ไหมคะ
สามารถเขียนแล้วก็ส่งผ่านความรู้สึกให้กับคนที่คุณรักแบบที่ดิฉันทำได้เลย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้น
นะคะแล้วก็ไปส่งที่ไปรษณีย์ฟรีด้วย
ค่ะ
ไปเอาที่ไปรษณีย์ไทยด้วยเขาก็จะมีแจกฟรีแล้วก็เขียนที่นั่นเลยแล้วก็ส่งที่นั่นเลยเตือนก่อนห้ามส่งตู้ห้ามหย่อนตู้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่
ส่งที่ที่ทำการไปรษณีย์ไทยเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ